เอาเกมในคู่ถัดไปครับเป็นเกมระหว่างบางบอนวิลล่าครับวันนี้ลงสนามเจอกับลูกนายทุนครับ โอ้ถือว่าลูกนายทุนฟอร์มในช่วงช่วงหลังเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีเลยครับ เกมนี้น่าจะกลับมาเน้นอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวผู้เล่นก็ กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิมครับผิดกับเกมที่แล้ว เดี๋ยวต้องมาดูว่าเกมนี้ครับน่าจะสนุกครับ แหมก็ต้องบอกผลงานที่ผ่านมาทั้งสองทีมเนี่ย เกมล่าสุด ทั้งสองทีมแพ้มาด้วยกันทั้งคู่ครับลูกนายทุนในเกมที่แล้วแพ้หมูติดมันมาหนึ่งประตูต่อสองครับ ส่วนทางด้านบางบอนวิลล่าโหต้องบอกเกมที่แล้วเจอจ่าฝูงอย่างเพื่อนบอยครับแล้วก็ แพ้มาแบบไม่น่าแพ้ครับแบบโอ้โหแล้วจังหวะนี้ยิงเสาแรกครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับบางบอนวิลล่าครับโอ้แล้วเป็นกอล์ฟครับพี่เติมขึ้นมาจากแบ็คซ้ายโอ้โหลูกนี้ยิงยัดเสาแรกชนเสาในครับ โอ้ฉลับเข้าประตูไปขึ้นนำเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับลูกนายทุนครับเอาแล้วครับแม่ยังพูดไม่ขาดคำเลยครับ โอ้ขึ้นนำจนได้ครับสำหรับลูกนายทุนครับ ฟังอยู่ว่าไว้ ดูจังหวะนี้โดนลุมสองคนไปไม่ได้ดักกลับมาลูกนายทุน แล้วจะลุยลูกนี้มาโดนตัวเองออกข้างไปอีกครับโอ้โห พยายามจะหมุนครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เปลี่ยนแกนออกทางขวาสวยครับ ไว้ ของบอลหล่ออยู่แล้วจังหวะนี้ ยังกลับมาเป็นบอลของลูกนายทุนครับ เปิดเปลี่ยนแกนออกไปทางขวาเลยครับก๊อฟ แม่ให้เข้าในยังไม่ได้ครับ โอ้ดู ขึ้นมาต่อเกมในแดนของบางบอนวิลล่าแล้วลูกนี้ลองยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ ไว้ให้มาอย่า แล้วจะลุยมาลูกนี้ไม่ได้ดักกลับมาสองสามคนขึ้นมาแล้วยิงโอ้โหเสาแรกครับ โอ้เต็มเต็มเลยครับเมื่อสักครู่ครับไม่ได้ครับคราวนี้ชนเสาด้านนอกครับ ไม่ใช่เสาในเหมือนประตูแรกที่ขึ้นนำครับ เปลี่ยนแกนไปทางขวาไม่ดีพี่อาลูกนี้ แล้วจังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับเปิดโอ้โห ลึกไปเยอะเลยครับแม่บางบอนวิลล่า เริ่มเกมมาก็เนี่ยยังตั้งเกมของพวกเขาไม่ติดเท่าไหร่ครับ แล้วมาเสียประตูขึ้นนำไปต่างหากครับแม่ ถือว่าลำบากเหมือนกันครับสำหรับบางบอนวิลล่า ให้มา คง ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้เคาะข้ามฟากไปมาสำหรับลูกนายทุนก๊อฟ หมุนแล้วโอ้โหให้ย้อนหลังเพื่อนไปนิดนึง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ โอ้โหค่อยๆเคาะกันครับจังหวะนี้ โอ้จังหวะจะจ่ายขนาดเส้นลูกนี้ก็ยังติดบล็อกครับบางบอนวิลล่าทางด้านลูกทุ่งครับพง กระดกโอ้โหแม่จังหวะมันไม่ประติดประต่อกันครับ โอ้แต่ต้องชมครับดูว่าความขยันก๊อฟยังไปแย่งมาได้ครับผมแก้ตัวแล้วล็อกลงสองคนสวยจังหวะนี้ทะลุช่องมาจับบอลแรกออกไปทางซ้ายแล้วเปิดย้อนกลับมาตรงกลางไม่มีใครครับทางขวามีเติมขึ้นมาลูกนายทุน ให้มาพง ปะเปลี่ยนแกนออกไปทางซ้ายครับก๊อฟแต่งแล้วหลงอ้าวลอดขามาได้แล้วยิงยัดลูกนี้อ้าวรับไม่ติดแต่ว่าหน้าจังหวะสองก็ยังคว้าไม่ได้ครับเล่นเร็วเลยครับ เปิดเปลี่ยนแกนโอ้ดูว่าตอนนี้เป็นลูกนายทุนเนี่ยเดินเกมรุกอย่างต่อเนื่องเลยครับ ครองบอลได้เยอะกว่าบางบอนวิลล่าชัดเจนครับแม่เดี๋ยวต้องดูตามแค่ประตูเดียวตอนนี้ พยายามเดินหน้าเพื่อจะเอาประตูที่สองครับ พง ไปสุดเส้นแล้วทางซ้ายจังหวะนี้หักมาแล้วโอ้โหเสาแรกไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ เต้ทุ่มเร็วขึ้นหน้ามาก็ลึกไปหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้เอาโอ้โหผู้รักษาประตูกับกองหลังไม่เข้าใจกันเองครับ ใช่ใช่ครับหลุดมาถึงบอลแต่ว่าก็ยังจะกระโดดข้ามหัวผู้รักษาประตูลูกนี้แรงเกินไปเยอะเลยครับ โอ้โหเนี่ยผู้กองหลังก็ไปปล่อยครับแล้วผู้รักษาประตูออกมาไม่สุดครับแม่ดูว่าเกือบจะเสียเหมือนกันครับประตูนี้สำหรับลูกนายทุน เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับก๊อฟแทงต่อไม่ผ่านจะลุยสองลูกนี้ยังเก็บได้ยิงสวนพงลูกนี้ก็ติดบล็อกแล้วออกข้างครับ เปิดลึกมาก็ไม่มีใครครับก๊อฟดักกลับมาได้ ให้มา แล้วมายังบอลสุดท้ายลูกนายทุนไปสุดเส้นแล้วจังหวะนี้ยกไปเสาไกลเอาปัดทิ้งตรงกลาง เตะแล้วฉลับ จังหวะสุดท้าย โอ้ดูลูกนายทุนเสียบอลให้กับบางบอนวิลล่าคนเดียวชาติยิงยัดหักข้อลูกนี้ก็ไม่ตรงต่อครับ แต่วันนี้ดันเอาชาติขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยครับสำหรับบางบอนวิลล่าแต่ก็ดูว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับ มีจังหวะจะกระโดดข้ามหัวผู้รักษาประตูแต่ก็ไม่ตรงกรอบครับ คงไหลออกมาทางขวา แล้วจะทำชิ่งในลูกนี้ไม่ดีครับจังหวะจะสวนกลับแม่ไว้พยายามจะล็อกเข้าในเสียบอลให้กับลูกนายทุนอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วจังหวะนี้ยังเก็บบอลได้ทางซ้ายก๊อกให้มาเล่นกันสั้นๆครับลูกนายทุน ก๊อกเปลี่ยนแกนออกมาทางขวา ไหลฝ่าออกมาทางซ้ายครับ ให้พงโอ้โหจับบอลแรกไม่ดี ยังเป็นบอลของบางบอนวิลล่าครับกลับไปตั้งกันใหม่เต้ ให้ออกมาที่ตีทางขวา ยังแก้ออกมาได้ครับบางบอนวิลล่า แล้วยกเท้าสูงหรือเปล่านะจังหวะนี้นี่ครับ จังหวะผู้เล่นของลูกนายทุนเนี่ยพยายามจะใช้หัวเล่นครับแม่แต่ บางบอนวิลล่าไปยกเท้าสูงครับ ตีจ่ายมาชาติจังหวะนี้ ขยับรออยู่แล้วจะไปทางแคบไม่ได้แล้วยังแย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ จะเปลี่ยนอีกคนครับตอนนี้บางบอนวิลล่าครับ ไว้แม่แล้วจะบังลูกนี้ไม่ได้ครับเสียบอลให้กับลูกนายทุนพง กลับไปตั้งกันใหม่ครับ แล้วชิปออกไปทางซ้ายลูกนี้ไม่ถึงครับติดตีนิดนึงแต่ยังเป็นบอลของลูกนายทุนหรือเปล่ามาจังหวะสุดท้ายครับ ยังไปแฉลบผู้เล่นของลูกนายทุนแล้วออกข้างครับยังได้เป็นบอลทุ่มครับบอลวิลล่า โอ้แล้วตัดมาจังหวะนี้ก๊อฟโอ้โหลุยสามสี่คนไม่ได้ครับ แล้วจังหวะสุดท้ายก็เสียเป็นลูกทุ่มครับ เล่นสั้นครับ จะหายจังหวะนี้ไม่รู้กันอีกครับลูกนายทุน โอ้ยังเป็นลูกทุ่มของบางบอนวิลล่าครับตอนนี้ต้องบอก ลูกนายทุนนี้ได้เปรียบแล้วครับนำสองประตูต่อศูนย์เลยครับในครึ่งเวลาแรกครับ เวลายังพอมีอีกประมาณเจ็ดนาทีครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับครึ่งเวลาแรกแม่บางบอนวิลล่าดูครับลูกเกมลุกนี่ยังไม่กระเตื้องเลยต้องบอกอย่างนั้นครับ พยายามจะหาช่องเจาะเข้าไปอยู่ครับ ตี ไม่ครับไว้กำบังครับพลิกไปลูกนี้เอากรรมการให้ฟาวล์ว่ามันไปขัดจากด้านหลังนิดนึงครับนี่ครับ กรรมการก็จ้องอยู่แล้วจังหวะเมื่อสักครู่ครับ โอ้แล้วดูครับมาเสียเป็นฟรีคิกระยะสำคัญแล้วครับบางบอนวิลล่าต้องทำให้ได้ครับถ้าหวังจะกลับสู่เกมครับประตูนี้ นอกกรอบก็จริงครับกำแพงใช้ถึงสามคนครับลูกนายทุน ชาติอยู่ที่บอลครับยิงยัดแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับลูกนี้พยายามจะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาครับน่ามีไว้ครับยืนอยู่ที่เสาสองครับเตะไม่โดนครับ บอลมันมาน่าจะสูงไปนิดนึงครับ ฟรีคิกในแดนตัวเองครับบางบอนวิลล่า ยกไปตรงกลางแล้วชาติมงเช็ดลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วโอ้โหโดนหนาไปหน่อยครับ จังหวะพยายามจะมงเช็ดก็ไปพิงกับกองหลังอยู่นี่หยอดมาได้ลุ้นเลยครับสำหรับบางบอนวิลล่า โอ้แล้วหลุดมาจังหวะนี้จับเลือกแล้วหลบผู้รักษาประตูโอ้โห ต้องให้แล้วประตูนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบจริงๆครับมาเล่นหนึ่งสองกันมาแล้วผู้รักษาประตูก็ออกมาไม่เจอบอลครับ โอ้แต่หลบผู้รักษาประตูก่อนจังหวะแรกด้วยครับจังหวะนี้เหนือจริงๆครับโอ้โห ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วสำหรับลูกนายทุนเมื่อเกมที่แล้วแพ้มาครับ แพ้หมูติดมันมาหนึ่งประตูต่อสองครับ โอ้เกมนี้นำสามศูนย์เลยครับ ก็ต้องบอกว่ายังมีเวลาเหลืออีกเยอะครับเพราะฉะนั้นก็ ยังพอมีเวลาอยู่ครับบางบอนวิลล่า
ดีแหละที่ไม่เป่าคู่นี้ แล้วเคยเล่นทั้งสองทีมเลยนะ
แหมครับดักกลับมาได้ครับ โอ้แล้วทุกคนดูว่าไหลมาจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบอีกแล้วบางบอนวิลล่า ให้มากอล์ฟ พง ไหลมาตอนนี้แม่แต่ผ่านสวยครับแล้วฝ่ามาทางขวาคิง ขยับแล้วไหลมาตามช่องตัวนี้ไปสุดเส้นแล้วโอ้โหหักกลับมาได้ด้วยแล้วไม่ออกจังหวะสุดท้ายแม่แต่ยังแย่ทิ้งออกหลังไม่ได้ครับ ยังคงได้เป็นลูกเตะมุมครับ เปิดยัดมาโอ้แล้วโป่งลูกนี้ จังหวะจังหวะโมงนี่โดนของแถมไปด้วยนิดนึงครับแต่ว่าโมงหลุดกรอบไปเองครับ ลูกนายทุนเหลือเวลาประมาณสองนาทีเสร็จๆแล้ว โอ้เปิดขนาดเส้นไม่ดีกรรมการว่ายังไงครับโดนแขนนิดนึงครับก๊อฟ เสียเป็นฟรีคิกครับบริเวณเกิดเป็นกลางสนามครับ เปิดยัดมาแล้วก็ ไม่ตรงต่อครับ เอาแล้วอ้วนดักกลับมาได้แม่จังหวะนี้ยังเป็นลูกนายทุนครับดักกลับมาได้ครับก๊อฟ ให้มาตรงกลางครับแล้วแทงทะลุช่องมา จังหวะนี้ขยับแล้วไหลไม่ถึงอีกครับแม่ดักกลับมาได้อีกแล้วบางบอนวิลล่าแล้วให้เร็วมาสวยหรือเปล่า โอ้พี่อ้วนลูกนี้จับบอลไม่อยู่ครับ ทีเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับก๊อฟ ขยับแล้วให้ไม่ดีแต่ว่าจังหวะนี้ไปโดนแขนครับกรรมการให้เป็นฟรีคิกครับ เล่นสั้นครับ บอย เปลี่ยนแกนออกมาซ้ายครับก๊อฟ ฝากออกมาทางขวาทิ้ง ไหลมาขวาสุดแล้วยิงเสาแรกไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายครับ ได้เป็นตั้งเตะจากฝาประตูขึ้นมาครับ ตอนนี้นาทีสุดท้ายแล้วก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ แล้วก็จะทดเวลาบาดเจ็บออกไปหนึ่งนาทีแล้วสำหรับ เกมในครึ่งเวลาแรกครับ เออจังหวะนี้ อ้อแล้วกรรมการว่ายังไงครับโอ้ให้เป็นฟรีคิกครับโอ้โห จังหวะจะหลุดเข้าไปโดนสะกิดนิดเดียวแม่ โอ้โหจังหวะนี้ ก็ต้องบอกว่า แม่กรรมการครับยังให้เป็นฟรีคิก นอกกรอบเขตโทษครับ ครับมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของบางบอนวิลล่าครับจะทำได้หรือเปล่าครับนอกกรอบเขตโทษ อยู่ที่บอลนี้เป็นวัดครับ วัด เปิดโอ้โหแล้วลูกนี้ ไม่ตรงกรอบตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ ให้ไม่ดีหรือเปล่าจังหวะนี้แม่แต่ยังฝืนไม่ได้ครับลูกนายทุนก๊อฟแต่หลบสองคนแล้วทางขวามีอยู่ แม่ยังเลี้ยงบอลไว้กับตัวครับให้มาทางขวาคง ล็อกหลบมาได้หลบเข้าซ้ายแล้วไหลมาจังหวะนี้ตั้งป้อมสับหลอกอยู่ แม่ต้องบอลหนึ่งสองดูวัดอ่าเป็นไว้ครับจังหวะสุดท้ายล็อกหลบกลับมาได้ฝ่ามาวัดแต่เข้าในมีอยู่สองคนเท่านั้นครับบางบอนวิลล่าจ่ายก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดดังหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับเดี๋ยวพักดื่มน้ำแก้เกมสักครู่